เหตุใดจึงเกิดเรื่องราวเช่นนี้ขึ้นได้ เอ๊ะ แต่ว่าเสด็จพ่อของข้าก็ตรัสไม่ผิด ผู้ที่ร่างกายพิกลพิการไม่สามารถรับราชการได้ ยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่จะแต่งตั้งเขาเป็นโห เพียงแต่คิดไม่ถึงว่าเป็นถึงอดีตองค์รัชทายาทจะตกมาอยู่ในสภาพเช่นนี้ได้นะ เจ้ากล่าวได้ถูกต้อง อย่างไรเขาก็เป็นถึงอดีตรัชทายาท หากเขาอยากจะแก้แค้นแย่งชิงบัลลังก์กลับมา ไม่มีทางปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นคนขาเป๋แน่ มู่เสีย ความหมายของเจ้าก็คือ เขาแสร้งทำเพื่อสิ่งใด เขาไม่ต้องการตกแต่งเจ้า หรือว่าเขาจะมีนางในอยู่แล้ว ไอ้ยา จงชิง นางในใจของเขาคือผู้ใด เออ เป็นจงหลวนใช่หรือไม่ เมื่อคิดมาถึงจุดนี้แล้ว มันก็ช่างชัดเจนยิ่งนะ ก๊อกก๊อกก๊อก คุณหนูใหญ่มาได้อย่างไรขอรับ คุณชายของเจ้าอยู่ที่ใด เออ จะต้องเกิดเรื่องอันใดขึ้นในเรือนแน่ ใช่หรือไม่ เออ ไม่ใช่ขอรับ เออ ใช่ ข้าคุ้นเคยกับที่นี่ดี ข้าจะไปหาเขาเอง แอ จี้เซียว เกิดอันใดขึ้นในวังหลวงกันแน่ เอ๊ะ เกิดอันใดขึ้นกับขาของท่าน เหตุใดในอ่างจึงมีเลือดมากมายเช่นนี้ล่ะ เออ เออ โผล่ออกมา ไม่มีอันใด เป็นการตบตาก็เท่านั้น คงจะไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยใช่หรือไม่ หลังจากที่ข้าจากไปมันเกิดเรื่องอันใดขึ้นกันแน่ เป็นเจ้าซูทำร้ายท่านอีกแล้วล่ะ เรื่องของเจ้าซูนั้นจัดการได้อย่างราบรื่นดี ตอนนี้เขาถูกขังอยู่ในคุกหลวงแล้วล่ะ อีกไม่นานคงถูกควบคุมตัวส่งไปให้ราชวงศ์เซี่ยแล้ว ชูอ๋องต้องการให้ข้าตกแต่งเผยมู่เสีย ตกแต่งเผยมู่เสีย ใช่แล้วล่ะ ดังนั้น ท่านจึงได้แสร้งทำเป็นคนพิการที่ขาเพื่อให้ปฏิเสธนางเหรอ คุณหนูใหญ่ช่างปราดเปรื่องนะ จี้เซียว แต่ข้ามีโทสะขึ้นมาแล้วนะ อืม หากวันนี้ไม่ใช่เพราะข้าบุกเข้ามาเห็น ท่านก็คงไม่บอกข้าใช่หรือไม่ ถอยออก ดึงอะ ขออภัยด้วยนะ ข้าคิดว่าเจ้าคงจะไม่อยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับงานวิวาห์ของข้า ทท่านหมายความว่าอย่างไร จงหลวนมองมาที่ข้าสิ มองแค่ที่ข้าเท่านั้น ข้าจะบอกเจ้าเองทุกอย่าง ฟะฟังท่านกล่าวสิ่งใดกัน จงหลวนไปราชวงศ์เซี่ยกับข้าเถอะ ข้าสามารถปกป้องเจ้าได้ ราชวงศ์เซี่ย เรากลับลืมไปเลยในเรื่องเดิมใกล้จะถึงตอนที่เดินทางไปที่ราชวงศ์เซี่ยแล้วสินะ และเป็นเราที่ผลักพระเอกให้ตกลงไปในหุบเหว จากนั้นก็ถูกเกาทันยิงจนทะลุหัวใจ แต่ว่า เนื้อเรื่องมันค่อยๆเปลี่ยนไปตั้งนานแล้วนี่นะ <laughs> แน่นอน พวกเราจะไปที่ราชวงศ์เซี่ยด้วยกัน ข้ายังจะต้องมองดูท่านทำตามความปรารถนา ปกครองใต้หล้ายังไงล่ะ อืม สัญญาแล้วนะ คุณหนูยาย ค่อยๆเดินนะขอรับ ขอบคุณ ฮะ ทำไมถึงได้เอ่ยปากรับคำ แบบนั้นออกไปโดยไม่รู้ตัวกันนะ ถึงแม้ว่าเรื่องราวในโลกนี้จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แต่ แต่ก็มีตัวแปรอื่นตั้งเยอะ เราจะต้องคิดหาวิธีเตรียมการรับมือเอาไว้ให้ตัวเองมากกว่านี้ ชะงัก บางที อาจจะลองทำแบบนี้ดูก็ได้ หวนใจ ห้องทรงพระอักษร อันติ้งต้องการพบข้าอย่างนั้นเหรอ ไปแจ้งนางเถอะ เมื่อกล่าวถึงเรื่องของเจ้าซู ข้าก็รู้สึกสนใจในตัวอันติ้งคนนี้ไม่น้อย หม่อมฉันคารวะฝ่าบาทเพคะ ไม่ต้องมากพิธี อันติ้งมีเรื่องอันใดเหรอ หม่อมฉันมาถึงที่นี่ เพื่อต้องการขอทวงรางวัลที่ทรงติดค้างไว้เพคะ เจ้ามาขอรางวัลจากข้าด้วยเรื่องของเจ้าซูสินะ หาไม่เพคะ การช่วยจับตัวของเจ้าซูนั้น เป็นเรื่องที่หม่อมฉันควรทำเพื่อแคว้นฉู่อยู่แล้ว เรื่องที่หม่อมฉันต้องการขอรางวัลนั้น คือเรื่องการ อันดับหนึ่งในงานประลองความรู้เพคะ ฮ่าฮ่าฮ่าน่าสนใจ เป็นคราแรกที่ข้าได้พบคนที่น่าสนใจเช่นเจ้า แต่เจ้าช่างบังอาจนัก เจ้าน่าจะรู้ว่าการกล่าววาจาส่งเดชต่อหน้าข้า โทษฐานหลอกลวงนั้นมีโทษถึงตาย ทหาร พาตัวนางออกไป เอ๊ะ